ช่วยเหรอคะ ช่วยค่ะช่วย เมื่อกี้หนูซื้อน้ำชูลังมาหนูไปไว้กับผู้เฒ่าทั้งพูนหมดหนูลืมมาให้ผู้เฒ่าทั้งนี้ไหม เอาบ่ผู้เฒ่าทั้งนี้ เอาเนาะ มุงหลังคาค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่7ค่ะ คนกำลังมาดูงาน ขาดอีกหลายบ่ค่ะผู้ใหญ่บ้าน
ฮะ
เฮาขาดอีหยังแหน่อันหลังคาเนี่ย
ขาดทั้งใต้เนี่ย
ข้างใต้อีหยังแหน่จ้ะ
ทั้งใต้นี่ทั้งเหล็กทั้งสังกะสีนี่มันมี
เหล็กสังกะสียังขาดอยู่กระเบื้องอีหยังอ้อมอีหยังเฮาได้ครบหมดแล้วบ่
นะ
ยัง
เพราะว่าต้องเอาโค้งมันก็เอาโค้ง
เอาโค้งให้มันแล้วก่อน
หลังคาไปแล้วก็
เอาโค้งหลังคานี่คือเอาสังกะสีให้มันแล้วก่อนแม่นบ่จ้ะ
เอาเหล็กขาวเหล็กขาวเหล็กระแนงกับสังกะสีนี่แหละ
เหล็ก บัดนี้เฮ็ดข้างเทิงลงมาก่อนแม่นบ่จ้ะ
เพราะว่าด้านบนนี่คือพ่อแล้ว
จ้ะ
สังกะสีกับพ่อเหล็กกับพ่อแล้ว
พอแล้วบัดนี้สิ
เหลือ
ขาดปัจจัยแต่
ปัจจัยแต่ด้านล่างนี่
ด้านล่างนี่สิเป็นจังไดสิเป็น
เป็นเหล็กเป็นอะไรคือกันนี่เป็นแท่นมุ่งคือกันนี่
เหล็ก โอ้เป็นแผ่นนี่บ่จ้ะโอเค พี่น้องเอ้ยเด้อค่ะเด้อบ้านหนองแซงซอยเด้อค่ะผู้ใดมีจิตศรัทธาก็มาซอยกันเนาะ ร่วมกันคนละ100 200ค่ะ บ่บอกคนละ10 20เด้อค่ะ <laughs> คนละ100 200เขาเจ้าอันจัดเตรียมงานอันมื้ออื่นอันเป็นวันอัน พระเวทนะจ๊ะเดี๋ยวสิพาชม อันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็พาลูกบ้านเฮ็ดอันส่วนอันก่อสร้าง อันทางอันหนุ่มสาว เพิ่นก็พากันมาซอยกันกางเต็นท์แล้วก็ประดับอัน สวยงามนะคะให้เต้นให้ไอ้หยังสอยดงสอยดาวอย่างประมาณนี้ละจ้ะ นี่ละจ้ะ อันนี้เป็นที่การประเรียนบ่นี่ <laughs> เขาเรียก ถูกหรือเปล่าบ่แม่นเนาะผิด อันนี้สำหรับเป็น บริจาคนะผู้ใดมาทำทานมาหยังก็มาเพิ่นกำลังเฮ็ดขมกขมิ้ง ก็ หลวงพ่อก็มาดูแลมาคุ้ม <laughs> เดี๋ยวขอไปฟังเพิ่นบอก
พระพุทธรูปมันอยู่นี่นะ ใกล้แล้วกันห้องเรื่องกัน บาดนี้ให้สมมติว่าเฮามาตัวนี้เฮามาตั้ง มองนี่คือมองศูนย์เลยนะ
มองศูนย์อะศูนย์บริจาค
อันนี้โชคก็อยู่นี่ปั๊บละบานเฮากันเนี่ย สองเกียร์สองอันมาเต้นกัน จังดีเนาะ แล้วมาอีกหนึ่งตัวเธอ ท่านหัวหน้าใหญ่
ตัวขาวครับแบบกันนะครับตัวเดียวเนี่ย
เออนั่น
อะไรวะเนี่ยแบบนั้นนะครับ
ตัวนั้นไอ้นั่นเขาเฮ็ดยังไง เขาจะเฮ็ดยัง
เอาเนี่ยมาตั้งเท่านี้เลย
ฮะ
เอาตัวขาวเนี่ยนะครับมาตั้งเท่านี้
ตัวขาวมาตั้งทั้งเลนบ่เอาโอเคได้
เราต้องมูใส่เท่านี้เลยครับ
เออเออ ตัวขาวข้างอย่างนี้ เอาไปเอาเลยไปเอาเลยไปเอามาเลย
ก้อนตัวนะครับหลังครับ
เดี๋ยวโตคุณไม่กันเนี่ย เอาได้ตักอยู่ได้พี่ เออ คนมากคนก็จะได้กราบได้ไหว้ มานี่เฮานี่พวกตูมูบูชาเฮาก็มานี่ปั๊บ มานี่เฮาติดต่อปักเล่นโชคลงมานี่ ตั้งไว้แม่นบ่ลูก เล่นโชคเธอกับพี่อุ้มเล่นโชคลงมา อุ้มเล่นโชคมาตั้งนี่ปุ๊บแล้ว
ครับ
อันจัดงานอันพระเวทมื้ออื่นแม่นบ่จ้า
แม่นจ้า
เตรียมงาน
บุญบ้านหนองแซงสร้อยครับ
เอ
เตรียมงานนี่ครับเตรียมงานมือบุญจริงๆ12
อ
13มีนาครับ
ค่ะ
และช่วงวันที่12คือมืออื่นครับเรียนเชิญชมมหรสพครับพบงานหมอลำซิ่งดนตรีสดครับ เรียนเชิญนะครับมามวนน้ำกันครับ
อันมีสอยดาวอยู่แม่นบ่จ้า
นี่สอยดาวครับ
มีหยังแหน่สอยดาว
หนูหน้าผ้าโชคสอยดาวนี่แหละครับ
รางวัลใหญ่มีหยังแหน่จ้า
โอ้รางวัลใหญ่นะครับนี่ แหวนครับแหวนทองคำเฟอร์นิเจอร์ราคา5-6,000นะครับ ผู้ใดมีดวงมีโชคก็เชิญเลยครับ ได้เฮ็ดบุญน้ำกันครับผม
เปิดกระบอกเป็นให้เขาทั้งเดียว
มีหนูหน้าพาโชคพร้อมบ่ติ
แมนครับนี่ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะสิพาเพิ่นไปย่างหนูหน้าพาโชคก่อนพาเพิ่นไปเบิ่ง
ต้องช่วยหลวงตา
อันนี้ น้องๆลูกๆหลานๆเพิ่นมาเตรียมงานจ้า เตรียมหน้าอันหนูหน้าพาโชคเป็นบ่จ้า นี่แหละค่ะ <laughs> ก็รู้ บ่ตอนนี้ตนบ่ได้สิแต่นี่ตนแต่หนูหั่นล่ะ <laughs> โอ้ หนูหน้าพาโชค มีรางวัลพร้อมเด้อจ้าสำหรับผู้โชคดี นี่คือรางวัลจ้ะ รางวัลเพิ่นก็มีไอ้ เคมิตอล มันเป็นไม้เลื่อยโอ้อันเลื่อยอันตัดไม้ แล้วก็ไอ้นี่แหละค่ะเบิ่งเอารางวัลใหญ่อู้เยอะแยะ มีไอ้ ถังใส่ยาฉีด ยา ใส่ปุ๋ย มีกระติกน้ำ มีอีกค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสอยดาว อันนี้ จุดจำหน่ายตั๋ว นี่ค่ะรางวัล บ่รู้ว่าทอสองทอนี่เป็นรางวัลบ่บ่รู้ <laughs> แต่สงสัยสิบ่แม่นหรอกจ้ะ สิทัดไปนี่แหละก็สิเป็นเคียง เป็นพัดลม จักรยานรางวัลใหญ่นี่มีทองคำเลยจ้ะ ตะกร้า แล้วก็จักรยานมี5คันรู้สึกว่าพัดลมนี่สิมีอยู่10กว่าโตจ้ะ อันนี้เป็นไหค่ะบ่เป็นไหแม่นาคเด้อค่ะ อันนี้บ่เป็นไหแม่นาคเด้อแต่ว่าอันนี้คือไห lucky number ค่ะ ไห lucky number บ่เป็นไหแม่นาคค่ะไห lucky number มื้อหมอลำสิ่งพร้อมนะจ้า อันนี้จุดรับของนะคะ โอ้ยมีของเยอะแยะเลยจ้ะพี่น้องป้องไป พัดลมเยอะมากเลย ข้างในก็มีอ่ะแป้งสปริงซ่องบ่ข้างใน ของเยอะแยะเลยค่ะข้างใน20 บาทค่ะ รางวัลใหญ่ก็สิราคาเพิ่มมาแหละแต่ทั่วๆไปก็20 บาทจ้า อันนี้ส่วนเฮ็ดหยังคะนี่ เฮ็ดแล้วแล้วติพ่อ พ่อเฮ็ดหยังแน่คะนี่ บ่เป็นนี่หยังค่ะ โบกรพัดตะ โบกรพัดเรียบร้อยแล้วจ้าคนขึ้นศาลาแล้วเรียบร้อย โบกรพัด อันนี้ศาลาการเปรียบ ประชาราชเนรมิตนะคะมีพญานาคสองตัว พญานาคผู้ปกป้องรักษา ประชาชนชาวบ้านชาวซองให้อยู่เย็นเป็นสุข โอ้ยคือคืนค่ะพี่น้องมาดู สีโบสถ์พระไหม จับขนาดเลยค่ะ สิพาไปเบิ่งโรงครัวค่ะ โรงครัวเตรียมอาหารไว้สำหรับ ชาวบ้านค่ะสำหรับ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พี่น้องที่มาซอยงานผู้ที่หิวก็มีอาหารกินค่ะแล้วก็เตรียมให้พวกหมอลำพวกแขกผู้ใดอยากกินก็มีอาหารกินนะคะแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดโรงทานพร้อม นี่ อันนี้ก็อีกประตูหนึ่ง ข้างค่ะประตูข้างเข้าศาลา มีพญานาคน้อยสองคู่หนึ่ง
มาไทยเอาพักได้เลยพักปลอดสารเนี่ย
ผักปลอดสารค่ะก็จะเรียกร้องให้ไปเบิ่งป่าผักปลอดสารนะ อ้าวหนูอ้ออยู่นี่เหรอลูก
ยาย
หนูอ้อยอันนั้นอันนี้เรียกหนูอ้อย
กินผักสลัดกระตำบักฮวง
เปียมาจากไหนคะหนูอ้อย
มาจากบ้านดิ
อันนี้เพื่อนกันค่ะก็เลยหยอกล้อกันได้อันนี้หยอกล้อไม่ได้ค่ะเดี๋ยวโดนตีน <laughs> เดี๋ยวโดน <laughs> ไอ้คนนี้หยอกไม่ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวโดนร้องเรียนนะข้อหา นิสัยมารยาทไม่ดี ไม่รู้จักกาลเทศะบ่ใหญ่ เปลี่ยนมาจากไสคะนี่ผัก
เอาพักน้องสาวปลูกคือเงี้ยนั่นละ
มาแต่บ้าน ได้หวน
โอ้สาธุยายหวนสวัสดีค่ะให้ได้บุญเด้อยายคุณน่ะคุณน่ะเจ้าของผักคุณน่ะคุณงามๆมันน่ะล้างจานอยู่น่ะ โอ้ย
มื้ออื่นไปตาได้เมาบ่
เฮาแจกไปแล้วหลายขวดแล้วเฮา
เอาไปเกี่ยวไอ้หยังกันนี่แม่
บ่สิเว้าว่าบ่ติบ่ฮิอะนะได้อยู่เพื่อน <laughs> มันยิ้มหรือมันเบปากวะ
เราเอามาให้ผู้เฒ่าก็จะเหลือเสียแล้ว เจียงเทิมน่ะ
ฮะ
อันนั้นเก็บแล้วใหญ่มื้อมันมีของดนตรี
บ่พ่อก็เปียวอีกมื้ออื่นน่ะ
เอ้ยบ่ห่วงดอก
ท่านบ่พ่อบอกเด้อ
โอ้พักกันเตี่ย
ได้ แล้วบ่ล้างมันทันมันสิล้าง ได้ละ
โอ้ลูกล่างก็ได้บุญล่างก็ได้เรา
แต่อันเมื่อวานนะคะ
สาวหวานมันพาหมูมากินแล้วบ่ล้างมันเป็นตะขากินแต่คุณก็บ่ค่อยเสียบนั่น
นั่นตัว ออกอากาศ
ออกอากาศ
ออกอากาศด้วยนี่
มาเด้อผู้บ่าวบ้านอื่นบ้านอื่นมาเอาบุญบ้านหยังซอยน้ำสาวเด้ออ้อยเด้อสาวเย็นเด้อ นู่นน่ะ
มีเอ็นได้ข่าวว่ามีอันโรงทานปิ้งข้าวกีบ่
ใส่หรอ
ใส่ละยายแดงยายแดง
กินข้าวกี้ตัว
แบตเตอรี่สิหมดแล้วพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งมันเย็นดูฮ้อน ย่างหลายรอบแล้ว
แอร์เอาไหมลูก เอาน้ำไม่ลูกหลานน้ำไม่ผลน้ำตำ
แจกก็แจกผู้เฒ่าผู้วัด
กันเจ็บเพิ่นกินเขาจะกินล่างกินอะไรเนาะ
เขาจะไปนั่งกินข้าวแจกน้ำก้นยายคนเหมือนกัน เออบ่เลี้ยวหอดมึงได้แดงสิเด้อบ่เลี้ยว
ไปหาทางอื่น เอาลูกใครนี่สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรคะ สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะหรือยัง ไม่สวัสดีเลยเหรอ หนูดูอะไรคะ ดูหนังการ์ตูนเหรอลูก เอา <laughs> ไปรบกวนเล็กน้อย
เมาเรือได้เปรียบ
โอ้ยบ่รบกวนแล้วจังสนะไปกันเด้อ
ดูเวียกในงานจักอย่าง ผิดวัดบ่กันพูดอยู่เลย นะครับ ขณะนี้กับเวลาประมาณนะครับ 16:40 น.นะครับเนาะ นะครับ ทดสอบระบบนะครับเนาะ
เสียงผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า
บ่ว่าจะเป็นนะครับหนูนาพาโชคนะครับ
เอาเลยเด้อค่ะคดี
หนูนาพาโชคของชื่ออื่นนะบ่เป็นหยัง
เรียบร้อยแล้ว เห็นบอกมืออื่นเพิ่นก็มีหนูหน้าผ้าโซค่ะ
นะครับแต่ว่าแน่ๆนะครับสอยดาวนะครับทีมงานสอยดาว 5 โมง
คือถ่ายไปเบิ่งแล้วเมื่อกี้แล้วก็สอยดาว
เขาบอกมาพร้อมนะครับผู้ใดมาจับฉลากกับเขาเพื่อว่าหมดเขตหมดมาเบิ่ง
เนาะ หมอลำซิ่งก็มีก็เด้อพี่น้อง มื้อนี้ร้อนหลายอากาศมันรู้ใส่เสื้อ
มืออื่น นะครับเนาะมืออื่น
เพิ่นว่าอากาศร้อนต้องใส่เสื้อหนาๆว่างั้นเพราะว่าข้างในมันสิได้เย็น
นะครับ สู่อย่างเป็นทางการ
เหงื่อออกมันจะได้เย็น
นะครับ
บ๊ายบาย love you เพิ่นเลิกงานแล้วพี่น้อง เพิ่นเลิกงาน เลิกงานแล้วบ่จ้า ถึงเวลา ถึงเวลาแล้วไปแล้วเด้อจ้าบ๊ายบาย love you จุ๊บจุ๊บจุ๊บ